สวัสดีครับคุณตลาดนะครับกลับอยู่ผมในเกม GenshinImpact นะครับวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมตัดฉากต่อโฆษณาในส่วนของวันที่ 3 แล้วนะครับผมอัญเชิญเส้นทางแห่งชัยชนะคำขอโฆษณาประชาสัมพันธ์ของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะผู้ว่าจ้างต้องการโปรโมท deck การ์ดใหม่ของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะนี้นะครับผมอุ้ยการ์ดใหม่เลยนะไปลุยกันดูค่ะครับมาดูกันว่า ไอโฆษณาที่เกมกลเจ็ดอัจฉริยะเนี่ยมันคือใครแถมมีหน้าอิโต้ขึ้นมาด้วยผมว่ามันต้องมันแน่นอนมีอิโต้เท่ากับสนุกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ <laughs> ด้วยความส่วนตัวผมเองนะเชิญเส้นทางแห่งชัยชนะคำขอต่อไปจากอินาซึมะประเทศที่พวกเราพบกันเป็นครั้งแรกนึกถึงตอนนั้นแล้วก็ต้องขอบคุณ คุณกับดินแดนมหัศจรรย์อย่างอินาซึมะมากนะที่ทำให้ฉันสามารถก้าวสู่เส้นทางผู้กำกับภาพยนตร์ได้ก็หมายถึงเรากับซาเวียนะครับผมพอนึกถึงเรื่องราวในอดีตเหล่านั้นแล้วฉันก็รู้สึกปลงขึ้นมาเลยละ <coughs> เอาเป็นว่าโทษทีนะฉันนอกเรื่องไปหน่อยนะผู้ว่าจ้างในครั้งนี้อยากให้เราช่วยโปรโมท deck การ์ดใหม่ของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะ โดยการสร้างบรรยากาศร่าเริงในหมู่เพื่อนๆหลายคนบรรยากาศที่สนุกสนานนั้นคงไม่ใช่เรื่องท้าทายสำหรับคุณแน่นอนเพราะงั้นเอาตามกติกาเดิมนะถ้าคุณมีแนวคิดในการตัดต่ออื่นก็อย่าลืมแบ่งปันมันให้กับฉันด้วยล่ะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับสคริปต์แรกเปิดฉากด้วยอาราตกิอิโต้มอบเงินค่าขนมให้แก่สมาชิกอาราตกิจากนั้นตามด้วยฉากที่ทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีการใช้เงินค่าขนมนี้อ่ะมาดูซิว่าอันนี้ไง อ้าวนี่เงินค่าขนมของพวกนายโอเค <laughs> อ่ะแล้วก็เกี่ยวกับวิธีการใช้เงินค่าขนมนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนดี ว้าวฉันมี light novel ที่อยากได้พอดีเลย เอาไปซื้อ Tree Favor Skewer กันดีกว่า <laughs> อะไรดีเริ่มจากเจ้าดีแล้วกันนะครับ ดูจากที่นั่นหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนดี อันนี้หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนดี เฮ้ยแต่เอาไปซื้อ Tree Favor Skewer กันดีกว่าเนอะ ประมาณนี้นะครับ หมดแล้วเหรออ๋อนี่ต่อไปสคริปต์ต่อมานะครับหลังจากนี้อาราตกิอิโตะนะครับผมได้ยินความคิดของทุกคนแล้วก็รู้สึกไม่พอใจแต่ทุกคนในแก๊งอาราตกิเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวในขณะที่กำลังมีความสุขนั้นและตัดสินใจเกี่ยวกับเงินค่าขนมของตัวเองกันอยู่ทันใดนั้นเองความไม่พอใจของอาราตกิก็ปะทุขึ้นมาซึ่งนั่นทำให้ทุกคนรู้สึกสับสนนะครับผม มาดูซิว่าความไม่พอใจของอาราตกินี่เป็นยังไงนะครับนี่ เฮ้ยนี่อันไหนดีเด็กโกรธแล้ว อันนี้เหรออันนี้โกรธ เฮ้ย เอ๋นี่ ลูกพี่ เฮ้ย <laughs> โกรธ กปะทุขึ้นมาทำให้ทุกคนรู้สึกสับสนนะครับ อันไหนดี อันนี้เหรอ จำได้หรอว่าฉันให้เงินเขาหนมพวกนายไปเพื่ออะไรฮะ <laughs> น่าสนใจน่าสนใจ โกรธทุกคนหันมามองแล้วก็โกรธแล้วก็ด่านะครับเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้สคริปต์ใหม่ได้เห็นถึงความกังขาของอาราตกิอิโตะจากนั้นก็แนะนำว่าควรใช้เงินค่าขนมเพื่อวัตถุประสงค์ที่เหมาะสมกว่าแทนนะครับผมมาดูซิว่าไอ้พวกนี้มันจะ เป็นยังไงนะครับผม ถ้าจะซื้อของก็ต้องไปซื้อเด็กการ์ดใหม่ของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะสิเอางี้เลยเหรอตัดเข้าโฆษณา <laughs> โอเคแล้วก็ อันไหนดีอันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ก่อนนะครับแล้วก็นี่ไงงั้นเอาตอนนี้แหละขอบคุณนะลูกพี่ ได้ด้วยแล้วก็ยูฮูเก็บกลเจ็ดอัจฉริยะแชมป์มักจะเดินอยู่บนเส้นทางแห่งชัยชนะทั้งนั้นแหละ ตัดเข้าโฆษณาเกมกลเจ็ดอัจฉริยะ โอเคอันนี้น่าจะใช่นะ ฉากเบื้องหลังขณะที่คุกกี้ชินบุแสดงท่าทีสงสัยเกี่ยวกับโอกาสที่ทุกคนจะได้รับชัยชนะก็น่าจะมีแค่อันนี้แล้วครับงั้น มีใครเคยชนะบ้างฉันบ้างไหมล่ะ โอ้โหเศร้าเลยไม่เคยมีใครเล่นเกมการ์ดชนะชิโนบุเลยนะครับในแก๊งอาราตากินี้นะอ่ะเราไปลองดูกันนะครับเริ่มตัดต่อกันเลยไม่รู้จะได้รีวิวพิเศษหรือเปล่านะครับ อัญเชิญเส้นทางแห่งชัยชนะ
お前ら
นี่เงินค่าขนมของพวกนายนะ
ほらよ、小遣いだ。俺
ว้าวผมมีอะไรด้วยที่อยากซื้ออยู่พอดีเลย
欲しい娯楽小説あるんだよ。俺は貯金かな。
เอ๊ะหรือว่าผมจะเก็บไว้ก่อนดีล่ะ
俺串焼き3種。
เอาไปซื้อที่ฟีเวอร์สกิลเวอร์กันดีกว่า
お親分
ลูกพี่ครับ
かしこ
ก็แต่ เฮ้ยจำไม่ได้หรอกว่าฉันให้เงินค่าขนมพวกนายเป็นเพื่ออะไร
何のためのお年玉だ。買うのは
ถ้าจะซื้อของ
七聖召喚新カードだろう。
ก็ต้องเอาไปซื้อเด็กการ์ดใหม่ของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะสิ
ありがとうございます。
เอาตามนี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับลูกพี่
七聖召喚、
เกมกลเจ็ดอัจฉริยะแชมป์มักจะเดินอยู่บนเส้นทางแห่งชัยชนะทั้งนั้นแหละนะ
勝者は常に人生の勝ち組だ。
で、
อ้าวเหรอ
誰か私に勝てたやつはいるのか？
งั้นเคยมีใครชนะฉันบ้างไหมเล่าฮะ อุ้ย เอ้ยอันนี้ก็ดี โอ้ได้รีวิวพิเศษด้วยนะครับ <laughs> สมแล้วที่เป็นเพื่อนรักต้องถ่ายแบบนี้แหละครั้งหน้าก็รบกวนนายเรื่องการถ่ายโฆษณาการประลองโอนิคาบุโตะฉันด้วยนะโอเคก็ <laughs> ฮาฮาเป็นโฆษณาฮาฮาของเจ้าอีโต้นะครับผมก็มามีไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมคอยติดตามผมด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมสวัสดีครับเย้